สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพี่บอลเดอะฟักนะครับผมวันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับผมเล่นกับฟีฟ่า22เนี่ยมาจนเรียกว่าตอนนี้เต็มอิ่มแล้วนะและก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนถ่ายไป23แล้วด้วยนะครับผมฟีฟ่า23ก็กำลังจะออกมาให้เราเล่นนะครับวันนี้เราก็เลยมาเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับในส่วนของ FIFA Online 4เนี่ยผมก็คิดว่าหลายๆคนไม่น้อยนะก็ยังคงยังเล่นอยู่นะครับผมจะอาจจะไม่ได้เล่นแบบว่าจริงจังขนาดนั้นแต่ก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เข้ามาเล่นบ้างนะครับบางครั้งแล้วก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างเล่นบ้างไม่เล่นบ้างแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาเริ่มสร้าง challenge ให้กับตัวเองนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเข้ามาเล่น FIFA Online 4แล้วก็ชอบมาจัดทีมมากๆเลยคือชอบมาจัดทีมใหม่แล้วก็พยายามเล่นนะครับผมในส่วนของ full team ต่างๆนะครับ Ranking Manager คือสิ่งที่ผมโคตรชอบเลยว่าผมไม่ต้องเครียดไงแค่จัดทีมนะครับผมแล้วก็เป็นผู้จัดการทีมนะครับลงไปลุยนะครับ ทุกคนดูในส่วนของ Champion Ranking ครับ ตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าดิวิชั่นนี้เนี่ยมันเริ่มมานานแค่ไหนแล้วนะแต่ว่าอันดับที่1ของเซิร์ฟเนี่ยเป็นทางด้านของคนที่ชื่อว่าเวียดนาม top 1 OK OK คือ3คนนี้เนี่ยติด top อันดับ1 2 3เนี่ยเป็น rank ในส่วนของ Manager ครับก็คือสร้างทีมนะแล้วก็ปล่อยให้ทีมเนี่ยซัดกันเองถ้าเกิดใครเคยเล่น FM ก็น่าจะรู้ว่าเราเป็นผู้จัดการทีมนะสร้างทีมขึ้นมาแล้วก็สร้างแผนสร้างแท็กติกต่างๆแล้วเราก็ไปลุยกันเองครับเดี๋ยวผมขอไปแยบดูก่อนว่าตัวนักเตะเขาจ้าบหรือเปล่านะสำหรับอันดับที่1 2 3ครับไปดูกันตัวนักเตะของอันดับที่1เลยนะครับเวียดนาม top 1 OK OK เนี่ยไปดูซิเป็นส่วนของแฟนตาซีนะ เอาล่ะโอ้โห อันดับที่1บวก8ทั้งทีม what the heck คือผมอยากจะทำทีมไปสู้แต่เขาบวก8ทั้งทีมเราจะสู้ยังไงนะวะทุกคนโอ้โห ของจริงจัดเลยฮะ อยู่ในว่า Walk Alone มีสัญลักษณ์ลิเวอร์พูลแต่ว่าแฟนตาซีเขาเป็น full team แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทุกคนนะก็ถือว่า 200,000 กว่าล้าน What the heck <laughs> โคตรแพงเลยโอ้โห เอาล่ะนี่คืออันดับ1อันดับที่2นะครับผมก็อันดับต่อไปเนี่ยก็ไล่หลั่นลงมา ก็ถือว่านี่คือเป้าหมายของเรานะครับผมเอาเป็นว่านะครับในส่วนของ top เซิร์ฟเนี่ยเราอาจจะมายากแต่ว่าในส่วนของรายละเอียด rank ครับทุกคนนี่ฮะเป้าหมายของเราก่อนเลยนะครับเป้าหมายของเราเนี่ยผมว่า top 1ใน100เนี่ยอาจจะยากนะเพราะว่าทีมเราจะเริ่มสร้างใหม่แชมเปี้ยนเหรอ top 1ถึง500อันนี้ผมว่าน่าจะได้ลุ้นอยู่ top 1ถึง500แต่ว่าใจจริงผมอยากมา Super Challenger ก่อน ผมจะทำทีมให้มาถึง Super Challenger ก่อนนะครับเรียกว่าติด 3% ในเซิร์ฟเวอร์และเดี๋ยวในส่วนของ top 100ถึง500เนี่ยหรือว่า top 500นั่นแหละเราจะมาว่ากันที่หลังว่าเราจะสามารถไต่เต้าได้ไหมแต่ว่าเราจะเริ่มทำทีมซึ่งล่าสุดผมเพิ่งขายจำใจขายนะนักเตะที่ผมรักมากๆครับคือบวก8ซานโชนี่คือตีมากับมือนะ ตีมากับมือก็ต้องขายครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะขายแล้วก็เอาเงินมาทำทุนเนี่ยเดี๋ยวเราจะสร้างทีมใหม่เป็นแมนยูเต็ดในยุคเอริกเทนฮากดูซิว่าจะขึ้น Super Challenger ได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูทุกคนถือว่าเป็น challenge ที่ผมอยากเล่นอยู่นะฮะ เฮ้ยทุกคนแป๊บนึงนะแพ็ค300เนี่ยมันมี2แพ็คครับทุกคนคืออันนี้300กว่าบาทนะครับจะได้เงิน 3,000M เหมือนกันแต่ว่าได้นักเตะแบบโอ้โห TOT 22นะครับ TOT 22บวก105เรตติ้งนะโอ้โหของจริงจัด ผมว่าอันนี้น่าจะดีกว่านะได้ 3,000 BP เหมือนกันนะครับผมก็คือเงิน 3,000 โอ้โหจัดไปเลยละกันอันนี้น่าจะคุ้มสุดนะใน rate 300นะทุกคนโอเคจัดปุยเลยละกันนะครับเรียบร้อยมาแล้วนะ เติม300ก็ทำทีมได้ทุกคนสมัยนี้นะเดี๋ยวทีนี้เนี่ยเราจะทำการรับครับไปละได้ มา3แพ็คแต่ว่า2แพ็คบนนี่บอกได้เลยว่าลุ้นกันตาแตกนะบอกเลย นักเตะที่แพงที่สุดในปี 22 TS นะครับผมหรือว่า TOTS เนี่ยก็น่าจะเป็นทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดครับทุกคน 37,900M โอ้โหได้ตัวเดียวนี่คือรวยจัดเลยนะ <laughs> โอ้โห นี่รวยกว่าทั้งทีมเราเลยนะเนี่ยอ่ะเอาเป็นว่าผมไม่จัดแจงแล้วเดี๋ยวเราเลือกกันเลยอ่ะทุกคนเราไปลุ้นกันดูซิว่า150ตัวจะลงที่พี่โดของเราหรือเปล่าครับไป เฮ้ย walk out ใครเอาไม่ walk ว่ะโอ้โหมันสุดไอเราก็นึกว่าจะไปกว่านี้มันสุดอยู่แค่นี้โธเป็นอีโมบิเล่นะครับที่ 1,700 เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูของดีกันหน่อยครับทุกคนอันนี้คือเรตติ้ง105ขึ้นแล้วก็105บวก2ถึงบวก4ครับเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนมา โอเคขอ walk out สักทีว่าเฮ้ยใครก็ได้พี่โดบวก4อะไรเงี้ยพี่โดมา ขอพี่โดได้ไหม ปึ๊บไอ้มุดอุโมงค์ไปทะลุออกไปเลย สุดแค่นี้เป็นมาชิเอสนูเนสโอ้โห เช็ดเค มาแล้ว 5,600M บอกเลยว่าบันเทิงนะครับเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปซื้อตัวนักเตะนะครับผมทีละคนนะครับตามแบบฉบับของเอริกเทนฮากในปีนี้และเราจะเอาไปไต่ rank Manager กันดูซิว่าเราจะรอดหรือเปล่านะทุกคนไปเริ่มต้นจากนักเตะที่ผมเข้า shortlist หรือว่าติดตามมาไว้เนี่ยทุกคนเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเอา11ตัวจริงก่อนคร่าวๆก็คือดาบิดเดกอาร์1คนและราคาไม่แพงผมซื้อมาแล้วบวก1คือจริงๆเนี่ยตอนนั้นอ่ะมันไม่ค่อยมีขายผมก็เลยซื้อบวก1มาก่อนนะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาตีบวกทีหลังแบ็คขวาต้องเป็นเดียโก้ดาโลนะครับไม่แพงด้วยนะโอเคเดียโก้ดาโลอาจจะซื้อบวก5เลยก็ได้นะครับถ้าตังเราเหลือนะเดี๋ยวต้องบริหารจัดการตังก่อนแล้วก็ทางด้านของลิซันโดมาติเนสนี่คือแพงจัดนะเดี๋ยวผมขอซื้อก่อนแล้วกันขอบวก1ก่อนแล้วกันทุกคนหรือจะบวก2ถ้าบวก2มันพันล้านหมูมันดุไปหน่อยว่ะบวก1แล้วกันคนนี้เขาซื้อเท่าไหร่693เหรอ เราเกทับเลย695ครับ โอเคไม่เป็นไรเราไม่ได้รีบนะเราขอตัวเตะแต่ว่าไม่ต้องแพงมากแม็กควายครับทุกคนคือมันมีหลายปีนะแต่ว่าใน3ปีนี้เนี่ยทำไมผมเลือกใช้ในส่วนของปี 21 UCL ใช่ไหมคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเก่งหรือไม่เก่งสักเท่าไหร่แต่ว่าด้วยตามความชอบของผมนะผมรู้สึกว่าปี 21 UCL เนี่ยมันมีความเร็วที่จัดนะครับอย่างน้อยเนี่ยมันรู้สึกว่าทำให้ เวลาหลุดไปเนี่ยกองหน้าหลุดเนี่ยมันอาจจะตามทันนะเพราะว่ามันมีความเร็วจัดจ้านนะครับแล้วก็ในส่วนการประกบตัวก็ถือว่าดีนะมาถึง 101 เลยนะครับผมถ้าเทียบกับปีอื่นๆแล้วเนี่ยแต่ว่าหลายๆอย่างบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นลูกมงความดุดันอาจจะลดลงไปไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าพี่แกสูงอยู่แล้วไงผมว่าลูกมงไม่น่ามีปัญหาผมก็เลยเลือกแฮร์รี่แม็กควายปี 2021 นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากได้ไทเลลมาลาเซียด้วยครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำไมผมไม่เอานะ นี่ครับดูเจ้าหนูมันฮะ <laughs> เจ้าหนูคือมีคนซื้อเต็มตลาดแต่ว่า คือเจ้าหนูยังไม่เก่งนะทุกคน คือเจ้าหนูต้องบวก10เท่านั้นนะถึงเอาลงทีมได้ครับ <laughs> แล้วดูบวก10นะก็อาจจะเป็นทางด้านของลุคชออาจจะมีเตเรสอีกคนเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนกองกลางเนี่ยคงหนีพี่เฟร็ดไม่ได้ครับ CM อีริกเซนจะมาเป็นนักเตะคล้ายๆกับทางด้านของเฟรงกี้เดยองที่ทางด้านของเทนฮากอยากจะให้มาอยู่นะครับก็คือเขาจะมีลูกทักษะที่ดีแล้วก็มีการยิงไกลออกบอลเก่งแล้วก็เอาตัวรอดใน 1-1 ได้นะครับก็คือเล่นในตำแหน่ง holding ต่ำเนี่ยผมว่าน่าจะได้ครับออกบอลไม่น่ามีปัญหาสำหรับทางด้านอีริกเซนนะผมว่าเป็นนักเตะที่มี performance ที่ดีคือมันมีเหตุผลอยู่เล็กๆแล้วกันนะครับทุกคนคือที่ผมเลือกในส่วนของปีนี้เนี่ยเป็นปี 19 TS เพราะว่ามีค่าเข้าปะทะดีที่สุดนะครับถ้าเทียบกับทุกปีดีที่สุดนะฮะก็จะมีอีกปีหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะคือทางด้านของBTB นะครับหรือว่า back to back เนี่ย ก็จะมีค่าเข้าปะทะที่ดีกว่า1แต้มคือ72แต่ว่า B2B เนี่ยมันมี FP ที่สูงมากคือ21แต้มนะครับมันก็อาจจะเอาไปแล้วเปลืองสล็อตและก็กลางรุกครับบูโน่ เฟอร์นันเดสก็คงจะไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะฮะก็เก่งทุกด้านอยู่แล้วนะครับเก่งทุกด้านเลยแล้วก็ดู skill ของแม่งสิฮะเกินไปมึงเยอะสลายตาเลยพี่น้องบูโน่ก็จะมาเป็นในส่วนของหน้าต่ำของเราแล้วก็ปีกซ้ายขวาก็ไม่ได้มีอะไรผิดคาดครับคือแรดฟอร์ดมาละหนึ่ง อองโตนี่มักซิยาวแม่งมีปีเดียวครับที่เทพครับทุกคนคือปี Golden Rookie ที่เหลือคือมึงไม่เอาเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยถ้าเป็นปี 20A เนี่ยคือไม่ได้จริงๆว่ะจุดสูงสุดนะครับว่าจะได้หรือเปล่าสำหรับงบเท่านี้นะครับเติมมา300แล้วก็ทีมของเราเป็น full แมนยูดูซิว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับผมสำหรับการขึ้น rank เป้าหมายของเราคือ Super Challenger ให้ได้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมสำหรับ rank top นู่นนี่นั่นนะครับอนาคตก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ เอาล่ะเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกัน เดี๋ยวผมขอเวลานะครับผมไปทำการซื้อตัวนักเตะก่อนนะครับทีละคนเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยมันไม่มีขายก็ต้องรอนิดนึงครับเดี๋ยวครบเมื่อไหร่เราจะกลับมาจัดทีมและเรามาจัดแท็กติกกันเลยดีกว่านะครับอะไรครับผมตอนนี้เนี่ยได้ตัวนักเตะมาเรียบร้อยนะแต่ยังไม่ครบนะเหลืออีก2คนไม่รู้พี่แกฮอตมาจากไหนนะครับหาซื้อยากจริงๆคือทางด้านของตัวนี้มักซิยาวนะครับ Golden Rookie นะแล้วก็ทางด้านของอีริกเซนนะครับ19 TS ยังคงหาไม่ได้นะนี่ขนาดตั้งแพงสุดแล้วนะแต่ว่าเอาตัวอื่นๆมาลงทีมก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมไปในส่วนของนักเตะนะครับผมที่เราจัดมาเนี่ยมีบวก4ทั้งหมด4คนนะซึ่งเดี๋ยวผมอยากจะบวก5นะครับแต่ก็เป็นการเสี่ยงเหมือนกันนะที่เราจะบวก5มันจะติดหรือเปล่า ผมว่าขึ้นบวก5ไม่น่ายากนะคือบวก4แม็กควายเนี่ยมันประมาณ100กว่าๆกันแต่ว่าบวก5มันขึ้นมา400เลยถ้าผมซื้อบวก5มันก็จะแพงใช่ไหมก็เลยคิดว่าจะเอามาขึ้นเองแต่ว่าขึ้นได้หรือเปล่าถ้าเกิดได้เนี่ยผมให้คุณเป็นกัปตันเลยนะทุกคนเอาละ ไป บวก5เธอขอร้องแฮร์รี่แม็กควายโบะเรียบร้อย สมัยนี้เนี่ยมันจะบวก5ไม่ยากนะทุกคนแต่มันจะเริ่มบวกยากจริงๆคือประมาณบวก7 8 9นะทุกคนนะเริ่มบวกยากจริงก็หวังว่าถ้าได้บวก5ตัวนี้เราจะพักก่อนแล้วเราจัดทีมก่อนดีกว่าทุกคนเดี๋ยวมันจะแตกหมดนะเอาละมาลุกจอ ถ้าเกิดเจ้าได้บวก5เราจะเอาเจ้าเป็นตัวจริงนะไป ลุกจอเอ้ยโอ้ยเลิกงามยามดีครับทุกคนช่วงนี้บอกเลยว่าแจ่มอะไรครับผมเรียบร้อย4 2 3 1มาแล้วนะครับทุกคนไม่ต้องตกใจนะตอนนี้เรายังไม่ได้อีดิกเซนมาไงต้องเป็นแม็กโทไมเนมาก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าเป้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตามจริงๆต้องเป็นทางด้านของแอนโทนีมาซิยาครับแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าพี่โดเนี่ยอยู่ไปก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ยังซื้อ2ตัวนั้นไม่ได้นะครับก็ต้องเอาชุดนี้ลงไปลุยก่อนนะฮะ ทีมชุดนี้ครับมีมูลค่ารวมประมาณ 18,000 ล้านนะครับทุกคนก็โอเคก็หวังว่า <laughs> จะไปได้ไกลนะครับผมในส่วนของทีม manager ชุดนี้ครับในส่วนของโค้ชของเรานะครับ เอาล่ะประเด็นคือในระบบ 4-2-3-1 เนี่ยเพิ่มความแม่นยำในการส่งบอลเนี่ยมีคนเดียวนะครับผมทั้งตลาดเลยฮะคือในด้านของเดวิดมอยส์ <laughs> นี่เราจะเอาเดวิดมอยกลับมาแมนยูอีกแล้วเหรอก็ขอใช้ไปก่อนแล้วกันเพราะว่าเดวิดมอยเนี่ย เพิ่มความแม่นยำในการส่งแล้วก็ในส่วนของการวิ่งทะลุทะลวงครับเรียกว่าโอ้โหน่าจะบุกกันมันเลยนะเอาล่ะขอเป็นเดวิดมอยแล้วกันจะได้ buff ในส่วนของ 4-2-3-1 อะทุกคนโอเคเรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับเอาล่ะในส่วนของ Tactic Manager ของเราทุกคนเอาจริงๆเนี่ยผมไม่ได้เซียนนะ Tactic Manager แต่ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะลองปรับไปทีละเกมทีละคลิปแล้วกันว่าเฮ้ยคลิปนี้เนี่ยแผนนี้ดีเราเอาแผนนี้ก่อนถ้าคลิปหน้าแผนไม่ค่อยดีเราก็ค่อยปรับไปแล้วกันเดี๋ยวเราจะอ้างอิงจากความเป็นจริงแล้วกันผมว่าในส่วนของความเร็วในการเล่นเกมของเอริกเทนฮากเนี่ย จะค่อนข้างเร็วนะครับเท่าที่ดูมาแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณสักประมาณ 55-60 ประมาณนี้นะครับไม่ได้เร่งจนเกินไปและก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปผมว่าจะอยู่ประมาณสัก60แล้วกันในส่วนการส่งบอลเนี่ยเทนฮากจะเน้นการเคาะบอลกันเป็นส่วนมากนะครับเล่นสามเหลี่ยมใกล้ๆนะก็อาจจะอยู่ประมาณสัก 20-30 25-30 เดี๋ยวผมจะตั้งไว้สักประมาณ25 ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ในการเลี้ยงบอลเนี่ยโอเทนฮากไม่ค่อยชอบนักเตะเลี้ยงบอลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจะสังเกตเห็นตอนซ้อมนะโดนด่าไปหลายคนเลยนะแบบให้ออกบอลเร็วๆออกบอลเร็วๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลี้ยงบอลก็อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ควรนะฮะแล้วก็ในส่วนของการเล่นแผนเนี่ยก็อาจจะตามแผนก่อนแล้วกันนะครับผมตามแผนที่แท็กติกวางไว้เกมรุกนะครับเทนฮากค่อนข้างที่ให้นักเตะเล่นค่อนข้างเสี่ยงนะทุกคนค่อนข้างเสี่ยงเลยคือเน้นทำเกมรุกเลยแต่ว่าเราจะไม่เสี่ยงมากนะครับจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณสัก67แล้วกันประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของการเข้าทำเนี่ยอาจจะมีการเปิดเรียกว่าเปิดไกลบ้างเปิดสั้นบ้างแล้วแต่กรณีครับแล้วก็เข้าทำอยู่กลางๆแล้วกันประมาณ 35-40 นะครับแล้วแต่ว่าจะยิงไกลก็ได้หรือว่าจะเข้าไปต่อในกรอบเขตโทษก็ได้นะครับผมแล้วก็การเล่นเกมรุกจะอิสระหน่อยนักเตะจะวนเวียนซ้ายขวาหน้าหลังกันค่อนข้างดีนะโอเคประมาณนี้ฮะแล้วก็ในส่วนเกมรับนะถ้าอ้างจากเรื่องจริงอะทุกคนมันก็จะค่อนข้างที่จะดันสูงหน่อยนะครับแมนยูอาจจะอยู่สักประมาณ45ถ้าเกิดเปรียบเทียบ45ประมาณไหนก็คือถ้าเกิดเส้นกลางสนามอยู่นี้ใช่ไหมเราจะอยู่ประมาณตรงนี้ทุกคนเนี่ยจะอยู่ประมาณตรงนี้ประมาณตรงนี้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าแท็กติกนี้จะดีไม่ดีจะใช่ไม่ใช่เนี่ยผมบอกเลยว่าเราต้องลองก่อนนะครับลองแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าโอเคหรือเปล่าทุกคนโอเคเรียบร้อยฮะจัดไปเซฟเลยเรียบร้อย อะไรครับผมเรียบร้อยนะครับผมหลังจากที่ผมจัดทีมมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็ได้ลองไปอุ่นเครื่องมา2เกมนะครับผมซึ่งใน Rank Manager เนี่ยมันจะมีแบบ promotion match ในส่วนของ3นัดนี้นะทุกคนมันเป็น promotion match นะครับผมก็ถ้าเราเล่นชนะหมดเนี่ยก็จะได้ rank เรียกว่าเริ่มต้นที่ดีหน่อยนะครับผมก็อย่างน้อยเนี่ยเริ่มต้นขึ้นมาก็อาจจะอยู่ในช่วงสักประมาณ semi-pro หรือไม่ก็ Pro 3นะครับผมก็อย่างน้อยนะอย่างน้อยอย่างมากก็ประมาณนี้แหละแล้วก็2นัดที่เราผ่านมาเนี่ยเราชนะมา 3-2 1 เกม แล้วก็ชนะ 8-2 มา 1 เกม เดี๋ยวเกมที่3นะครับผมเราจะมาลุ้นไปด้วยกันนะครับผมและเราไปดูกันว่าถ้าเราชนะเนี่ยเราจะได้ rank เริ่มต้นเป็น rank อะไรครับอะไรครับผมนี่คือโฉมหน้า 11 ตัวจริงของเรานะครับผมบอกเลยว่านี่คือชุดที่เราเล่นมาก่อน 2 เกมและเราก็ชนะถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องแล้วกัน แต่ว่าเกมนัดที่3ถือว่าเป็นการชี้ชะตานะครับในการที่เราจะได้ rank มานะครับทุกคนก็แน่นอนมาซิยาวหน้าเป้ายังไม่อยู่นะครับก็เป็นโรนัลโดไปก่อนแล้วก็ในส่วนของกลางทางขวาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะต้องเป็นทางด้านของเอริกเซนแต่ว่าเอริกเซนยังไม่อยู่นะครับก็เลยเป็นทางด้านของแม็กโทมิเน่ไปก่อนนะแล้วก็แบ็กซ้ายขวาก็คือดาโลกับลูกชอไปก่อนแล้วกันนะครับผมเอาละครับผมหาคู่จับก่อนครับวันนี้นัด promotion match นัดสุดท้ายนะ เอาล่ะเราเจอทีมที่พ่ายมา4เกมรวดครับทุกคน <laughs> อะไรครับผมมา เกมแรกของเราครับและเป็นเกมสุดท้ายของ promotion match ครับเริ่มต้นแล้วครับที่แมนยูเต็ดครับและแม็กควายเปิดขึ้นมาสวยโรโดครับแทงเข้ามาด้านในเป็นฟิลโฟเดนรู้สึกว่าจะเป็น full team แมนซิตี้นะครับแล้วเขาเลาะมาสวยมากแม็กควายเขาพลาดไปแล้วออกมาจังหวะที่คูเกือบไปเหมือนกันนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาทำไม่ดีเท่าไหร่ เลี้ยงขึ้นมาเลยแล้วตอนนี้แมนยูพยายามจะบีบครับแต่ว่าบีบไม่สุดอะไรเก็บได้อีกแล้วครับถือว่าบีบค่อนข้างดีนะ แต่แม็กโจมิเน่ขึ้นมาอีกแล้วครับแม็กโจมิเน่เลี้ยงออกทางซ้ายไปเองแม็กโจมิเน่ยิงเองเลยแต่ว่าเสาแรกมันติดอยู่ที่เอเดซอน เอาลูกจอตัดอีกแล้วลูกจอมาแล้วลูกจอเปิดดีแค่ไหนลูกจอหักเข้ามาแทงต่อซานโชลูกนี้สวยงามเป็น 1-0 จากจารอนซานโชครับ โอ้โหทีมฝั่งตรงข้ามเขารู้สึกว่าจะเม่อลอยอยู่ครับเจอลูกชอตัดมาในช่วงกลางสนามและพี่แกตะลุยมาสวยงามมากครับแทงจังหวะนี้ให้ซานโชเกี่ยวยิงไปสวยงามมาลูกนี้ อะไรครับผมเป็น 1-0 แล้วครับเกมนี้สำคัญนะครับถ้าเราชนะเนี่ยจะเป็นการชนะ3นัดรวดนะครับเดี๋ยวมาดูแรงกันว่าเราจะได้ดีหรือเปล่าแต่ยังไม่จบครับเหลืออีกประมาณ50นาทีถึง60นาทีในเกมนี้ฮะ แล้วมาที่ฟิลโฟเดนหักหลบแม็กโจมิเน่แล้วหลบออกทีโอ้โหแล้วแทงมาสวยจัดหลุดมาแล้วยิงได้แกอาเซฟสวยโอ้โหแล้วลิซานโดมาร์ติเนสต้องรีบเคลียร์ออกมาครับปั๊มกันที่แรดฟอร์ดเก็บได้ที่แม็กโจมิเน่และแม็กโจมิเน่เลี้ยงขึ้นมาไปทับลายกับโรนัลโดแล้วส่งเข้าในขออภัยครับเป็นบูโน่เฟรนเดสโรโดแทงอ้อมมาสวยจะจัดแล้วแม่นแค่ไหนซานโช ยิงเสาแรกโอ้โหลูกนี้ โอ้โหไม่ดีครับซานโชน่าจะเปิดให้เพื่อนเพื่อนรออยู่เต็มเลยครับ โรนโดชิปมาแต่มันติดหัวก็ไม่ดีเท่าไหร่และจะโดนสวนไหมลิซานโดมาร์ติเนสก็ยังพยายามดันไว้ได้ครับโอ้โหถือว่า หนักแน่นจริงๆครับลิซันโด มาที่เฟรดอีกทีเฟรดส่งมาบูโน่แล้วแทงมาที่โรนัลโดตรงกลางโรนัลโดออกขวามาที่เดโก้ดาโลสวยงามดาโลเปิดย้อนหักเข้ามาซานโชจับหนึ่งทีแล้วยิงโอ้โห สบายครับลูกนี้ ถือว่ายิงกันชิวๆครับไม่ได้มีอะไรยากสักเท่าไหร่อะ ต่อบอลกันแบบจังหวะเท้าสู่เท้ากันดีมากลูกนี้ ลูกจอเปิดเข้ามาแล้วจังหวะนี้หูขึ้นเทคจากโรนัลโดครับโอ้โห แล้วขึ้นมาสวยครับจังหวะนี้ แรดฟอร์ดอ้อมเข้าขวาแล้วปั่นเอ้าโอ้โหผู้รักษาประตูเขาพลาดครับโอ้โหแรดฟอร์ดลูกนี้ก็ไม่ได้ยิงแบบดีสักเท่าไหร่นะแต่ว่าเขาพลาดนะทุกคน <laughs> เปิดโค้งออกมาแล้วมงแล้วเคลียร์ออกจากลูกจอครับด้านหน้ามีโรโดคนเดียวมันโดดเดี่ยวไปหน่อย ตอนนี้ฟานเดเบกพยายามจะเข้ามาบีบเร็วและดอนนี่แย่งไม่ได้ครับแต่ว่าดีโก้ดาโลทำได้ดีดอนนี่เปิดมาที่เฟร็ดทางขวาไปซานโชอยู่เฟร็ดเปิดโอ้โหลูกนี้สวยจัดที่ซานโชครับด้านหน้าไม่มีคนอยู่เลยซานโชล็อกเข้ามาดิซานโชตอกมาสวยมากดอนนี่ฟานเดเบกออกซ้ายสุดมาแรดฟอร์ดเปิดให้บูโน่โห ต่อบอลเดือดมากลูกนี้นึกว่าจะยิงแล้วแต่ไม่ยิงครับกูเป็น 5-0 ไปเลยครับภาพช้าก็ไม่ได้ดูครับรู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะกดไปเลยนะทุกคน แต่ก็เรียบครับ แรดฟอร์ดเล่นท่านิดนึงออกมาที่โรโดหักเข้าขวาโรโดเปิดมาซานโชและยิงโอ้โห 6-0 เรียบร้อยครับทุกคน ตัวนักเตะของเขาอาจจะเรียกว่าคุณภาพน้อยกว่าเราเลยนะแต่ว่าเราถล่มได้เละเลยก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับแล้วก็เป็นซานโชครับแฮตทริกไปเลยฮะ จะครบแล้วด้วยครับ90นาทีบวก3ครับ ก็ถือว่าเฟสเล่นได้ดีนะครับเรา แบบว่าวางใจได้เลยแล้วโอ้โห พูดปุ๊บมาปั๊บเลยครับ ได้ประตูปลอบใจจากฟิลโฟเดนนะ โอ้ลูกนี้ถือว่าสูตรเหมือนกันครับใครพลาดครับน่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กควายหรือเปล่าก็ฝั่งตรงข้ามไม่ยอมให้ดูภาพช้าเลยโอ้มันกดรัวๆเลยทุกคนเหลือเชื่อเหมือนกันแต่ว่าเวลาน่าจะหมดแล้วครับจังหวะนี้6-1นะครับ และก็เรียบร้อยครับทุกคนโอ้โหจบแบบรวดเร็วครับเป็น6-1นะครับผมก็ เราชนะไปแบบใสๆครับแล้วเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเราจะได้ rank อะไรทุกคนไป ranking ที่เราจะได้นะครับผมหลังจากจบเกมนี้คือ rank อะไร Pro 1ครับโอเค Pro 1ก็ถือว่าโอเคนะครับผมถามว่าทำไมถึงโอเคเพราะว่า เอาแหละเราไต่เต้าไม่ไกลเท่าไหร่ครับ Pro 1อยู่ตรงนี้นะครับตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะติดสัก Pro 3หรือว่า semi-pro นะไม่ใช่นะเราติด Pro 1เลยก็ถ้าเราจะขึ้นในส่วนของ Super Challenger นะครับเราก็ต้องไต่จาก World Class 3 2 1 แล้วก็ไป Challenger 3 2 1 แล้วก็ไป Super Challenger ครับก็ค่อนข้างไกลแต่ก็เอาเรื่องอยู่นะฮะเอาเรื่องอยู่ ที่ Pro 1นะครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันต่อไปแล้วกันนะครับต่อจากนี้เนี่ยเราแข่งขันเป็นเหมือนทัวร์นาเมนต์ครับทุกคน จำนวนนัด10นัดที่เราจะเล่นในดิวิชั่นนี้เนี่ยคือถ้าเกิดสมมติว่าใน10นัดเนี่ยเราชนะ4นัดนะครับก็คือได้12แต้มใช่ไหมเราจะเลื่อนชั้นนะครับผมจาก Pro 1ขึ้น World Class 3ทันทีนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเล่นไป10นัดแล้วฟอร์มไม่ดีเลยครับสุดท้ายเนี่ยเก็บคะแนนต่ำกว่า8คะแนนก็คือ10นัดเนี่ยเราเสมอแพ้เสมอแพ้แล้วไม่ชนะเลยอ่ะต่ำกว่า8คะแนนเราจะตก rank นะครับจาก Pro 1มาเป็น Pro 2ทันทีก็เรียกว่าอยู่ที่ผลงานด้วยนะครับว่าเราจะสามารถเลื่อนชั้นได้หรือเปล่านะครับช่วงหลังๆที่เริ่มขึ้น World Class Challenger แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าเริ่มเดือดเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย player ต่างๆเนี่ยเขา on เล่นกับเราเสมอนะฮะแล้วก็บอกเลยว่าเขาจะแก้แท็กติกของเราค่อนข้างที่จะเป็นแบบ real time นะครับนาทีต่อนาทีเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะมันแน่นอนช่วงหลังๆนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมขอเวลาไปไต่เต้าก่อนนะครับดูซิว่าเราจะเลื่อน rank ได้สักเท่าไหร่นะครับผมในช่วงคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อครับวันนี้ครับ FIFA Online 4 ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กับช่อง Bigbosswtf ด้วยครับซีรีส์นี้ก็จะออกมาใหม่นะครับผมมาแก้เบื่อสำหรับ FIFA 22 กันบ้างนะครับใครที่ชอบสาย Manager ก็มาเล่นกันได้นะครับผมและก็สามารถ add เพื่อนมาได้นะครับเป็น Big Boss United นะครับผมเจอกันครับผมบ๊ายบาย